รัฐร่วมมือ ประชาร่วมใจ ในสร้างไทยไปด้วยกัน
สำนักข่าวซินหัวรายงานว่า คณะนักวิจัยได้ทำการประเมินประสิทธิภาพของหน้ากากอนามัยหลายชนิดในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และพบว่าปลอกคอมีประสิทธิภาพป้องกันโรคโควิด-19 ต่ำที่สุด ขณะที่หน้ากาก N95 หน้ากากอนามัย และหน้ากากผ้าโฮมเมดเป็นตัวเลือกการป้องกันที่ดีกว่า นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยดุ๊กทำการทดลองเพื่อตรวจสอบการทำงานของหน้ากากรูปแบบต่างๆ ที่จะลดทอนการแพร่ระบาดของละอองฝอย น้ำมูก น้ำลาย ระหว่างการพูดคุยแบบปกติ ด้วยการติดตั้งแสงเลเซอร์ไว้ในกล่องมืด เพื่อส่องดูละอองฝอย น้ำมูก น้ำลายของผู้พูด เมื่อพวกเขาพูดคุยผ่านรูในกล่อง ขณะกล้องที่ติดไว้อีกด้านหนึ่ง จะคอยบันทึกวิดีโอของละอองที่ลอยผ่านไปพร้อมกัน การทดลองดังกล่าว ทดสอบหน้ากากอนามัยทั่วไปจำนวน 14 แบบ และใช้ระบบอัลกอริทึมบนคอมพิวเตอร์ นับจำนวนอนุภาคของละอองฝอย น้ำมูก น้ำลายจากวิดีโอ ซึ่งได้ผลลัพธ์ดังต่อไปนี้ ปลอกคอ ซึ่งเป็นที่นิยมของนักวิ่งกลางแจ้ง มีประสิทธิภาพการทำงานต่ำที่สุด เนื่องจากพวกมันก่อให้เกิดอนุภาคมากกว่า เวลาที่ผู้คนพูดคุยโดยไม่สวมหน้ากากอนามัย ผ้าพันคอ ผ้าเช็ดหน้า และหน้ากากไหมพรมขนแกะแบบเต็ม ให้การป้องกันได้น้อยมาก ส่วนหน้ากาก N95 เป็นตัวเลือกการป้องกันดีที่สุด ขณะที่หน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้ง จัดเป็นตัวเลือกดีที่สุดอันดับที่ 2 หน้ากากที่ทำจากผ้าฝ้าย 2 ชั้น และวัสดุสังเคราะห์ 1 ชั้น เป็นตัวเลือกดีที่สุดอันดับ 3 และสามารถกำจัดละอองส่วนใหญ่ได้ พร้อมแนะนำว่าทางเลือกดีที่สุดสำหรับบุคคลทั่วไป คือการสวมหน้ากากอนามัยแบบใช้แล้วทิ้ง หรือหน้ากากผ้าฝ้ายทำมือที่มีหลายชั้นนั่นเอง